สียงปรบมือด้วย Hello Hello
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ณนนท์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทราบมาว่าวันนี้คือจริงๆแล้ว ISUZU มีร่วมกิจกรรมแล้วก็มีแฟนๆจำนวนหนึ่งเข้ามาด้วย
ครับ ครับผม
ไหนขอเสียงแฟนๆของณนนท์หน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเอ้าณนนท์
ครับ
ไม่เจอกันนานสบายดีนะฮะ
สบายดีครับ
ต้องกล่าวคำว่า Happy Birthday ย้อนหลังฮะ
โอ๊ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
เพิ่งประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับ
จะ
ใช่ใช่
ลืมไปละลืมไปละ
คือพอมันวันเกิดเสร็จเนี่ยมันผ่านงานใหญ่มาค่อนข้างติดติดกันผมก็เลยแบบว่าเบลอๆนิดนึงใช่ใช่ใช่
โอ้โอ้โอ้ Happy Birthday ย้อนหลังนะฮะนี่อายุ
ครับ
25 ปีบริบูรณ์ปรบมือให้กับณนนท์หน่อย
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ว่าโอ้โหมากประสบการณ์มากความสามารถมากๆ เพราะว่าณนนท์อยู่ในวงการแล้วก็มอบความสุขให้กับแฟนๆมาโหนานมากอ่ะ
โห พี่ก็พูดเกินไป
จริง
พี่ก็พูดเกินไป
จริงโอ้เราก็เจอกันมาหลายงานใช่ไหมฮะและแน่นอนวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พิเศษ
ใช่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  ครับ
รู้สึกไงบ้างก่อนเลยที่ได้มาร่วมงานสุดพิเศษนี้
โอ้รู้สึก ขอบคุณทาง ISUZU แล้วก็ SF มากนะครับ ที่ให้เกียรติผมได้มาในวันนี้นะครับ ผมก็รู้สึกว่า Digital Sound Check เนี่ยเป็นอะไรที่ผมเนี่ยได้ยินมานานมาก
เออ
คือ
อ่ะเล่าเลย
ผมเนี่ยจะเป็นคนคือผมเป็นคนชอบดูหนังใช่ไหมครับปกติอ่ะจะเข้าโรงมาก่อนอยู่แล้ว
เออ
คือจะพยายามแบบว่า เอ้ยมีหนังใหม่อะไรดูบ้างในแบบว่าช่วงนี้ปีหน้าหรือแบบว่ามีโปรเจกต์อะไรที่น่าสนใจบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะได้ยิน
อืม
Digital Sound Check
เออ
ใช่มาเป็นของคู่กัน
คู่กันและนี่เหมือนณนนท์ดูแบบดูหนังตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะถูกไหมเข้าโรงมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
เอาจริงเผลอๆอาจจะเห็นมาทุก
ผมว่าเอาจริงๆผ่านตาทุกเวอร์ชัน
โอ้จริงเหรอเพราะเรา25ใช่ป่ะอันนี้ชุดที่16ก็แบบเออก็มีประมาณแบบ 9ขวบเงี้ย
จริงๆ ครับ 16 ก็ประมาณ 9ขวบอะไรอย่างเงี้ยคิดก็เข้าแล้ว
เข้า <laughs> เข้าโรงหนังแล้วใช่ไหม <laughs> เป็นไปได้
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ใช่ ผมว่าอ่ะง่ายๆก็คือผ่านตาทุกเวอร์ชันผ่านตาทุกเวอร์ชันแน่นอน
เออ อ่าฮะแล้วก็เวอร์ชันนี้ก็คือแบบเต็มอรรถรสมาก
เต็มอรรถรสอยู่แล้ว
เนอะ
คือด้วยความที่มันเป็น Digital Sound Check เนี่ยมันต้องแบบว่าเรียกว่าสมรรถภาพของรถ
อืม
อย่างเต็มสูบ แล้วก็สมรรถภาพของเสียงอย่างเต็มสูบ
จริง จริง
ใช่
ซึ่งมาครบเลยจริงๆก็คือตามชื่อมีคำว่า
ครบ
experience ให้ได้ประสบการณ์กันอย่างเต็มที่
ครับ ใช่
ซึ่งเราเองก็ experience มาแล้วแบบต้องใช้ว่า first hand experience เลย
ใช่
ลองขับมาแล้ว
ลองขับมาแล้ว
ลองนั่งมาแล้วด้วย
ลองขับมาแล้วลองนั่งมาแล้ว เพราะว่าผมไป
เฮ้ย
Isuzu 4x4 Experience มา
อ่าฮะ
มันเป็นเหมือนแบบว่าที่มันเป็นที่ให้ลองรถ
อืม
ลองแบบลองใช้สมรรถภาพใช้ศักยภาพข
เนอะ
อง V-Cross 4x4 อย่างเต็มที่
ชอบคำนี้รีดศักยภาพของรถเลย
เป็นการที่ เป็นการที่ผมไม่มีทางขับแบบนี้ในชีวิตประจำวันแน่ๆครับ
เออ
ใช่
ก็งั้นเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้
เป็นประสบการณ์ที่ดีเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากคือมันจะมีเป็นฐานใช่ไหมฮะมันจะมีเป็นฐานแบบฐานแบบ
ใช่
พื้นไม่เท่ากันบ้าง
แบบ
พื้นลื่น
โยกแบบซ้ายขวาเลยอ่ะเออเออเออ
พื้นลื่นบ้างพื้นเอียงบ้าง
เออ
หรือว่าชันก็ตามแต่
เอียงในที่นี้คือเอียงนิดเดียวมั้งใช่ไหมฮะ
คือเขาเหมือนเขาบอกว่าประมาณ80องศา
โอ้โห
40ใช่ไหมฮะ40 องศา 40 องศา
40 องศานี่ก็เยอะมากแล้วนะ
40 องศาแต่ความรู้สึกคุณตอนขับนะความรู้สึกคุณตอนขับนะ หู
แทบความรู้สึกเหมือนตั้งฉากแล้ว
เหมือนตั้งฉากเลยคือผมเอามือแบบ ได้เลยอ่ะ
เออ
ใช่มันน่ากลัวมาก แต่มันปลอดภัยมากนะ
ปลอดภัย
ใช่เพราะสมรรถภาพรถเขาดีจริง
จริงเนอะต้องให้จริงๆฮะสมรรถนะของเขาเมื่อกี้พูดถึงความชันด้วยใช่ไหม
ๆใช่
ชันนี่ก็ชันมากเหมือนกัน
ชันมาก ตึกกี่ชั้นนะครับ ตึกหกชั้น
ตึกหกเออตึกหกชั้น
ตึกหกชั้น
เราไม่รู้ตอนที่พี่ instructor ลองให้เราอ่ะแบบลองแบบ
อืม
มันจะมีแบบเขาของแบมคือแกล้งอ่ะคือแบบ
อ๋อแกล้ง
มีเบรกเบรก
มิ
มีหวิววิวอะไรอย่างเงี้ย
คือผมไม่รู้จะเชิงแกล้งไม่แกล้งเขาก็หยุดกลางอากาศไว้ตรงนั้นเลย
<laughs> เออ
เขาอยู่ไว้ตรงนั้นเลย
เออ
แล้วก็แบบ คือนั่งอยู่อย่างเงี้ยนั่งอยู่อะเก่งตัวเก่งอย่างเงี้ย มันไหลไหมพี่มันไหล
มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
มันไหลไหมไม่ไหล
คือ
ไม่ไหล
ทุกท่านนะถ้ามีโอกาสได้ไปนะฮะ
คือ
4x4 experience
ลองดูครับไม่ต่างกับสวนสนุกเลยจริงๆฮะ
<laughs> ใช่
อันนี้ผมพูดจริงๆไม่ต่างกับสวนสนุกเลย
เออ
คือแต่ละฐานเนี่ยบอกเลยว่า มัน มันสุดยอดจริงๆอ่ะ
เออมันสุดยอด
มันสุดยอดจริงๆใช่
มันดีมันดีเนอะเป็นประสบการณ์ที่ดีงั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าสมรรถนะรถเขาสามารถไปที่ไหนบ้าง ถ้าเป็นเราเอาแบบเชิงไลฟ์สไตล์เลย
อ่า
อยากพาคันนี้ไปไหน
คือเอาจริงๆถ้ามันจะใช้ศักยภาพของรถได้เต็มที่มันต้องแบบ ขึ้นเขาบุกป่าแบบ
อืม เออเออ
เรียกว่าไปเที่ยวเชิงแบบเชิงวัฒนธรรม <laughs> วัฒนธรรม culture เชิงแบบเชิงแบบศึกษา
culture
culture แบบ
เออ
บุกเข้าไปแบบป่าลึกๆเข้าไปแบบพื้นที่ที่มันแบบว่ามันเดินทางยากหน่อย
ธรรมชาติจัดๆเราอาจจะเป็นมนุษย์คนแรกที่พาเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ธรรมชาติจัดๆใช่เราอาจจะเป็นผู้แรกที่พาเข้าไป
เออก็จริงนะเพราะว่าเนี่ยอีกหนึ่งฐานก็คือที่แบบลุยน้ำได้เต็มคือไม่ต้องห่วงอ่ะใช่ป่ะ
นะ อุ้ยผมได้เนี่ยผมได้คือผมไปถ่ายรายการใช่ไหมครับผมไปถ่ายรายการแล้วเนี่ยมันคือมันจะเหมือนว่ามันมีก็มีเกมให้เล่นแหละแล้วก็ฐานที่ผมต้องขับอ่ะมันจะเป็นเอียง
ลุยน้ำลึกเงี้ย อืม
เอียงแล้วก็ลุยน้ำขับสบายมากเลยนะ
ใช่ จริง
ขับสบายมาก
คือเขาพร้อมอ่ะ
ขับแบบ โห นี่กูเก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
<laughs> เปล่าเลยฮะความเก่งคือรถ
ใช่ รถเก่งรถเก่งมาก
<laughs> เออเออ
รถเก่งมากคือแบบทั้งเอียงทั้งลุยน้ำอะไรขับสบายมากเลยครับ
ใช่ ใช่
ใช่
เนอะเอาล่ะก็ถ้ายังไม่มีโอกาสได้ไปที่ 4x4 Experience นะฮะสัมผัสได้เหมือนที่ทุกคนสัมผัสได้นี่แหละกับตัว
ครับ
Digital Sound Check ชุดใหม่เลย
ครับ
งั้นอยากให้ณนนท์ได้ชวนทุกคนมาสัมผัสกันที่ SF Cinema ทุกสาขา
ครับก็ฝากทั้ง ISUZU ทั้ง SF นะครับสำหรับใครที่ช่วงปีใหม่นะฮะยังไม่มี plan ไปไหน
อืม
มาดูหนังในโรงนะครับคุณก็จะได้ยินเสียงDigital Sound Check ไปด้วยนะครับแล้วก็ ยังมีหนังหลายเรื่องที่เพิ่งเข้านะครับ แล้วก็สามารถมาดูกันได้ที่ SF นะครับผม
จริง แล้วเมื่อกี้จริงๆเขาดู Movie Highlight ไปแล้วด้วย
ใช่
นี่คอหนังต้องรู้เลยปีหน้ามีเล็งอะไรไว้ไหม
ผมเล็งนี่เลย Supergirl
อ๋อ Supergirl ใช่ไหมเออโอ้ยนี่ก็หนึ่งในเรื่องที่
ใช่ Supergirl Supergirl น่าสนใจมาก
ต้องดูใช่
แล้วก็ล่าสุดไม่รู้ว่าตั้งใจหลุดหรือว่าตั้งใจปล่อยหรือว่ามันหลุดมา Avenger Doomsday
Avengers Doomsday
ใช่ กัปตันอเมริกากลับมาอีกแล้ว
นั่นไง จาก Endgame ไปแล้วนะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่เขากลับมาแล้ว
ใช่ใช้คำว่ากลับมาอีกแล้วนะ
อีกแล้วนะใช่ไหม
อีกแล้ว <laughs> ใช้คำว่ากลับมาอีกแล้ว
เออเขามีหลายจักรวาลนะ
มันคือด้วยความที่เราเข้าใจคอนเซปต์เขาแหละด้วยความว่า
เออ
คือมันจะแล้วแต่จักรวาลมันก็จะใช้ variant ต่างกันไป อาจจะไม่ได้กลับมาในฐานะสตีฟโรเจอร์ก็ได้แต่แค่เป็นนักแสดงคนนี้บทอื่น
ใช่ ถูกเออ ใช่เออ
เหมือนที่เป็นโรเบิร์ตดาวนี่แต่เป็นด็อกเตอร์ดูม
นะเออ ใช่ นี่ไง
ใช่
มันก็เป็นได้
ใช่
มันก็ดีกับเราไง เราก็คิดถึงตัวละครเราก็ได้เจอไง
ใช่
ใช่ป่ะ โอ้งั้นมีหลายเรื่องจริง ถ้าคุยเรื่องหนังกับณนนท์นี่คือคุยได้ทั้งวัน
มีเวลาไหมฮะชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวผมคุย
<laughs> เดี๋ยวต้องปล่อยเวลาเขาไปดูฟอร์มยักษ์แห่งปีปีนี้ด้วยก็คืออวตารเดี๋ยวเขาได้ดูกันด้วย
ไปเรื่อยๆ ใช่ ใช่ อวตาร
ดูยัง
ยังไม่ได้ดูครับ
ต้องดู
ยังไม่ได้ดู
ยังนี่ยังเหมือนกันแต่หมายถึงว่าเออมัน
มัน
not to be missed อะ
คือ อวตารนะครับมันคือเรียกว่าสำหรับใครที่สนใจอวตารจริงๆนะครับมันคือเรียกว่าเป็นหมุดหมายของวงการภาพยนตร์เนี่ยมันคือจุดมันเป็นหมุดหมายที่ปักไว้ว่าถ้ามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ในวงการภาพยนตร์อะอวตารจะเป็นคนใช้
อืม นี
เพราะว่าตอนภาคแรกอ่ะเขาก็คือนำเทคโนโลยีอย่างภาคที่แล้วอ่ะมันจะเป็น
่
motion น้ำใช่ไหม motion น้ำที่เขาใช้กันอ่ะอันนั้นก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่อวตารมาใช้
เออ ครับ จริงไม่ใช่แบบ CG ใดๆนะใช่ป่ะเออ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แบบคืออวตารคือมันเป็นหนังแบบ
เออ ทุ่มทุน
ไม่เรียกว่าเป็นหนังแบบหนังทรงคุณค่าของวงการภาพยนตร์อ่ะมันคือการลองเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมันคือการลองเทคโนโลยีใหม่ๆลองเทคนิคใหม่ๆลองอะไรใหม่ๆกับอวตารอะไรอย่างเงี้ยใช่จริงๆผู้คนต้องควรไปดูครับและยิ่งดูในโรง
อืม ครับ เนอะ เนอะ
ซิกมานี่บอกเลยว่าเก้าอี้ซิกมาสเตเดียมสบายๆระบบเสียง Dolby Atmos โอ้โห
เออ ใช่แต่เขา
กินป๊อปคอร์นไปด้วยดูหนังไปด้วย แล้วก็ฟังเสียง Digital Sound Check ไปด้วย อุ้ยครบ
อื้อหื
บ้าบอจริงๆจริง
อ เต็มอรรถรสนะฮะนี่แหละทั้งหมดทั้งมวลนี้ทุกท่านจะได้สัมผัสกันที่นี่วันนี้เลย
ใช่ครับ
ก็ทำไม่รีบไปไหนนะฮะ อยู่ด้วยกันยาวๆนี้เลยนะอ่ะฝากผลงานทิ้งท้ายสักเล็กน้อย
ครับ
ให้แฟนๆได้ติดตามกันครับ
ครับก็ฝากScarlet Heart Thailand นะครับ
อืม
ฝาก Overdose นะครับ ฝาก High and Low นะครับ แล้วก็เนี่ยครับที่เพิ่งพูดรายการที่เพิ่งพูดถึงเมื่อกี้เลย
อืม
Peak Trip with Win Mix
เนอะอันนี้
ซีซั่น2
นี่คือชื่อเต็มนะ
นี่คือชื่อรายการครับชื่อรายการคือคำมันติดกันมาหมดเลย
<laughs>
Peak Trip with Win Mix
เออ
ใช่ครับผมก็ไปเป็นแขกรับเชิญมาไปเป็นแขกรับเชิญมาใช่ก็เดี๋ยวรอติดตามกันน่าจะประมาณปีหน้า
เออ ครับ
ปีหน้าแบบทั้งปีอะเดี๋ยวลองลุ้นดูว่าจะสุ่มได้เดือนไหน ครับ
<laughs> คิวไหนเดี๋ยวว่ากันอีกที
คิวไหนค่อยว่ากันใช่ครับ
เนอะหมดแล้วเหรอ คิวเราแค่นี้เหรอ
เรามีร้องเพลงไง
อ๋อใครอยากฟังณนนท์ร้องเพลงส่งเสียงหน่อยเร็ว
เรามีร้องเพลงไงเรามีร้องเพลงไง
อ่า
ใช่แล้วไม่น่าเชื่อตอน10โมงเช้า <laughs> ล่าสุดล่าสุดที่ร้องเพลงล่าสุดที่ร้องเพลงตอน10โมงเช้านี่คือเรื่องเล่าเช้านี้
งั้นเดี๋ยวเราพัก อันนั้นเขา6 โมงไม่ใช่เหรอ
<laughs> มันมี
อ๋อมันมีแบบ
เป็นไลฟ์ของเรื่องเล่าเช้านี้ใช่ตอนเช้าประมาณ10โมงประมาณนั้น
อ๋อโอเค นี่ไง
ใช่
ก็เรารีดศักยภาพรถเราก็ต้องรีดศักยภาพนั้นนนท์สิฮะใช่แล้วอ่ะให้ไปเตรียมความพร้อม
เรารีบใส่เท้าตัวเองด้วย อืม ได้ครับเดี๋ยวขึ้นมาฮะเดี๋ยวขึ้นมาฮะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันบนเวทีปรบมือกับนันนนท์ด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
SF Super Friend นะฮะหนึ่งใน SF Super Friend ครับที่มา